สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นหรือดันยอดขายของตนเอง ก็สามารถใช้วิธีนี้นะคะไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอนจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะก็คือ SPESMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะนำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 เนาะเราใช้ไปเลยนะคะ 100 เนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็อยู่ที่ 18 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 6 บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ อ่ะนี่นะคะหลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากแค่ 22 แชร์ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 122 แชร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ